สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม สาม ทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องของวรรณคดีไทยนะซึ่งวรรณคดีเรื่องนี้นะคะเป็นวรรณคดีเรื่องแรกนะที่นักเรียนชั้นม สาม ของทุ่งเรียนจะต้องเรียนนะคะนั่นก็คือวรรณคดีบทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกนั่นเองนะคะสำหรับวรรณคดีเรื่องนี้นะคะมีประวัติความเป็นมาแล้วก็มีบทเรื่องย่อว่าอย่างไรนะคะเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับประวัติความเป็นมาของบทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกนะคะก็ผู้พระราชนิพนธ์นะคะก็คือรัชกาลที่หกนะคะหรือสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองซึ่งสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะถือว่าเป็นบิดาผู้ก่อตั้งลูกเสือไทยเลยนะคะแล้วก็นะคะสำหรับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะท่านก็ใช้พระนามแฝงนะคะในการประพันธ์นะคะหรือพระราชนิพนธ์นะคะบทละครพูดเรื่องนี้นะคะโดยใช้ พระนามแฝงว่าพระขันเพชรนั่นเองนะคะพระขันเพชรนะคะพระขันคืออะไรนะคะพระขันก็คือดาบนั่นเองนะคะหรือจะแปลง่ายๆก็คือดาบเพชรนะคะ สำหรับ พระนามแฝงนะคะคืออะไรนะคะพระนามแฝงก็อาจจะเรียกอีกอย่างเรียกง่ายๆซึ่งเราอาจจะรู้จักกันในนามในในชื่อที่เรียกว่านามปากกานั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของคำประพันธ์นะคะของบทละครพูดนะคะเรื่องนี้ก็บอกไปแล้วนะคะว่า คือบทละครพูดเพราะฉะนั้นคำประพันธ์นะคะก็จะเป็นบทละครพูดนั่นเองค่ะสำหรับความดีเด่นของบทละครพูดเรื่องนี้นะคะก็คือเป็นบทละครพูดเรื่องแรกของไทยนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของเรื่องบทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกนี้นะคะจะเป็นเรื่องสั้นนะซึ่งจะมีหนึ่งองค์นะคะคำว่าองค์คำนี้นะคะองค์นะคะใช้กอไก่กะลันนะคะเพราะมันจะแตกต่างจากคำว่าองค์ซึ่งที่มันมีคอควายกะลันนะคะเพราะว่าคำว่าองค์คำนี้นะคะก็จะใช้สำหรับ ในบทละครเท่านั้นนะคะองค์กอไก่กะลันนะคะซึ่งจะบ่งบอกถึงว่าบทละครเรื่องนี้นะคะใช้คำว่าองค์คำนี้จะแตกต่างจากคำว่าองค์ทั่วไปที่เป็นคอควายกะลันนะในทีวีหรือในโทรทัศน์นั่นเองนะคะซึ่งองค์จะแปลว่าตอนนะคะองค์กอไก่กะลันนะคะจะแปลว่าตอนหรือฉากนะเพราะฉะนั้นแล้วจะใช้ เพียงหนึ่งฉากสองฉากหรือฉากสั้นๆนะคะแต่เป็นแต่บทละครที่อยู่ในทีวีเนี่ยจะเป็นมีหลายฉากหลายตอนหรือเป็นเนื้อเรื่องเพราะฉะนั้นแล้วนะคะในส่วนของบทละครพูดนี้จะเป็นเพียงหนึ่งองค์หรือสององค์เท่านั้นนะก็จะเป็นฉากหนึ่งฉากสองฉากแค่สั้นๆแค่นี้นะซึ่งจะแตกต่างกันนะคะใน ในการใช้คำว่าองค์นั่นเองนะคะต่อไปนะคะสำหรับเนื้อเรื่องโดยย่อนะคุณครูก็จะเล่าเพียงเรื่องย่อให้นักเรียนฟังอย่างคร่าวๆก่อนนะคะก่อนที่ เราเนี่ยจะมาเรียนรายละเอียดของเนื้อเรื่องนะคะอย่างเต็มๆในในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เรื่องย่อนะคะคุณครูจะเล่าให้ฟังเพียงคร่าวๆสั้นๆเนาะก็คือเรื่องย่อมีอยู่ว่านะคะพระยาภักดีนฤนาถเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับนายล้ำนะคะแล้วก็ นายล้ำเนี่ยมีบุตรชื่อว่าแม่ละออนะคะเมื่อ แม่ละออเนี่ยอายุได้สองขวบเนี่ยนายล้ำเนี่ยถูกตัดสินจำคุกนะคะฐานทุจริตนั่นเองนะคะแล้วก็ต้องไปติดคุกเนาะพระยาภักดีนฤนาถเนี่ยก็เลยรับอุปการะนะคะแม่ละออเนี่ยมาเป็นบุตรบุญธรรมนะคะ แล้วก็ภายในระยะเวลาสิบห้าปีผ่านมาเนี่ยนายล้ำก็เลย ออกจากคุกนะคะแล้วก็นายล้ำก็มาที่บ้านพญาภักดีนฤนาถนะคะเพื่อที่จะมาหาลูกสาวก็คือแม่ละออนั่นเองนะคะซึ่งมาในสภาพสิ้นเนื้อประดาตัวนะคะก็คือออกจากคุกมานะแล้วก็หวังว่านะคะจะมาขอความช่วยเหลือนะคะ กับลูกสาวก็คือแม่ละออที่กำลังจะแต่งงานนะคะแต่ในส่วนของพญาภักดีนฤนาถซึ่งเป็น พ่อบุญธรรมนะคะก็ไม่ยอมให้นายล้ำเนี่ยเข้าไปแสดงตัวว่าเป็นบิดาของแม่ละออนะคะอันนี้แค่เป็นเนื้อเรื่องสั้นๆนะคะที่คุณครูเนี่ยจะเล่าให้นักเรียนฟังในวันนี้นะคะแต่ สำหรับเนื้อเรื่องฉบับเต็มนะคะเราจะมาเรียนใน ในครั้งหน้านะคะว่า นายล้ำเป็นใครพญาภักดีนฤนาถเป็นใครแม่ละออนะคะเขาเป็นใครมีบุคลิกหรือลักษณะเป็นอย่างไรนะรวมทั้งมีตัวละครอื่นๆนะคะในส่วนของบทละครพูดในเรื่องของเห็นแก่ลูกในในในเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคุณครูก็จะมีใบงานให้นักเรียนทำนะก็คือใบงานเรื่องอต้นไม้นั่นเองนะคะสำหรับใบงานนะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยอ่านเรื่องอต้นไม้นะจากใบงานที่ครูให้ไปนะคะในแบบฝึกหัดแล้วก็ให้นักเรียนทำการเปรียบเทียบนะคะเนื้อเรื่องย่อนะคะว่าให้ข้อคิดเหมือนกันหรือไม่ซึ่งเนื้อเรื่องย่อก็เอาจากที่ครูเล่าเมื่อกี้นี้นะคะไปสรุปนะคะว่ามันมีความใกล้เคียงกันไหมนะคะหรือ บทละครในในส่วนของบทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกเนี่ยนะคะ ที่คุณครูเล่าไปเนี่ยมันมันเป็นยังไงนะก็คือให้นักเรียนเนี่ยเริ่มจากการเขียนว่าข้อคิดที่ได้จากเรื่องต้นไม้ที่นักเรียนอ่านนะคะเปรียบเทียบว่า เรื่องบทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกเนี่ยมันเหมือนหรือใกล้เคียงกันอย่างไรนะคะก็ให้นักเรียนทำการเปรียบเทียบเนื้อเรื่องนั่นเองนะคะอันนี้ฝากนักเรียนนะคะทำเป็นการบ้านหรือเป็นใบงานมาส่งครูนะหลังจากนั้นนะคะนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะให้ถ่ายรูปมาส่งคุณครูด้วยนะคะฝากย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะนักเรียนทำงานมาส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบในส่วนของ บทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกไว้เพียงเท่านี้นะคะครั้งหน้าเราก็จะเรียนในเรื่องของข้อคิดนะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดของเนื้อเรื่องเรื่องบทละครพูดเห็นแก่ลูกอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้คุณครูหน่อยขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ